สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมได้มีโอกาสพบกับนักกีฬาว่ายน้ำจากเพชรบุรีนะครับจะพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเกี่ยวกับการมาในงานพัทลุงเกมในครั้งนี้ขอเรียนเชิญพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายเอกภพศรีเพชรภูมินักกีฬาว่ายน้ำจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับ
แข่ง
เป็นไงบ้างเดินทางมาแข่งขันครั้งนี้นะครับ ตั้งใจยังไง
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกว่าทำเวลาให้ดีครับ
ทำเวลาให้ดีเท่าที่เคยทำครับ
อ่าและประสบการณ์ด้านด้านกีฬาว่ายว่ายน้ำอะครับ
ว่ายมาเกือบสิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วนักเคยมีรางวัลอะไรบ้างไหม มีบ้างไหมอะตอนที่ผ่านมา
เออ
ยัง
ก็ยังไม่มีก็มีได้เหรียญระดับก็คือได้ได้ใบประกาศระดับภาคครับระดับประเทศนี่ยังไม่เคยได้ครับ
อ๋อใช่โอเคแล้วตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สิบแปดครับ
สิบแปดตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เข้า มหาลัยจุฬาลงกรณ์ครับ
ครับเป็นปีที่เท่าไหร่ครับ
ปีที่หนึ่งครับ
เป็นปีที่หนึ่งคณะอะไรครับ
คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
การกีฬาถูกต้องแล้วนะครับที่มาชอบตรงนี้เป็นไงบ้างพัทลุงมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืนเปิดงานไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไปไปกินข้าว
ถามถามถึงความรู้สึกของเธอเอา
ไปกินข้าวอะไรก็
อะไรนะ
ไปกินข้าวเป็นไงบ้าง
เออเป็นยังไงบ้างอาหารการกินที่พักอะไรของพัทลุงอะครับ
โอเคครับถือว่าอร่อยดี
อร่อยเนาะ
ต่างจากที่เพชรบุรีนิดหน่อย
ใช่ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าไปล่องเรือแลนกที่ทะเลน้อยมา
ครับ
ใช่พักอยู่ทะเลน้อยนี่ก็เดินทางมาเข้าเมืองแล้วล่ะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการทำการแข่งขันที่สระว่ายน้ำของโรงเรียนพัทลุงใช่ไหมครับครับเวลาเท่าไหร่ครับ
เออไปไม่ก็ได้ประมาณเก้าโมงครับของคนที่เขาได้น่าจะเป็น อ่าเปิดสากครับ
ครับ
รายการแรก
รายการแรกเลยถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสนใจนะครับลองไปติดตามขอบสนามกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ